ซังมิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขยับมาด้านหน้าขยับมาด้านหน้า
โอเคโอเคคนไหนคือซังมินนะ
คนนี้คือซังมินค่ะพระเอก
คือเป็นเพื่อนกับ
พระเอกเกาหลี ซีรีส์วายของมาดามชื่อซังมินดินเหนียว
ค่ะ อ๋อโอเคไปเลยค่ะ
และนี่นายเอกนายเอกชื่อเพชรรัตนะ เล่นเป็นดินเหนียว
ได้ค่ะห้าสี่สามมาดามโอค่ะวันนี้มาร่วมรับรางวัลกับน้องๆซีรีส์ยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่เอ่อให้เกียรติมาดามฟันนี่ได้รับรางวัลหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ปีนี้นะคะ จริงๆเราก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์มาตั้งหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็มันก็ต่อยอดให้มาดามยังคงได้รับงานเป็นผู้กำกับ และในที่สุดก็ได้ร่วมงานกับพระเอกเกาหลีคือซังมินนะคะ แล้วก็มีพระเอกใหม่ในสังกัดก็คือดินเหนียวซีรีส์วายนะคะ ชื่อซังมินดินเหนียวค่ะ ก็พร้อมที่จะ on air แล้วก็อ่าต้นปีหน้าค่ะ
ค่ะใน story เรื่องราวเป็นยังไงคะทำไมได้ได้น้องซังมินมาร่วมเล่นซีรีส์กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซังมิน can you introduce yourself?
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อซังมินครับเอ่อเอ่อ character ชื่อซังมินครับ and then ซังมินกับดินเหนียวเอ่อฝากฝากซังมินกับดินเหนียวด้วยนะครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมเพชรนะครับรับบทเป็นดินเหนียวครับ
เรื่องราวก็เป็นแบบ feel good อะค่ะ ประมาณว่าเขาเคยมาอยู่ที่เมืองไทยตอนเด็กๆนะคะ แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็มาเจอดินเหนียวสมัยเด็ก ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว ก็spark กันเกิดขึ้น ก็มีบทตลกมีดราม่าครบรสแต่เน้นเป็น feel good เพราะเราอยากให้สังคมตอนนี้เนี่ยได้ดูซีรีส์วายอะไรที่ดูแล้วรู้สึกแบบ happy แค่นั้นเองค่ะ
ตอน cast ตัวละครก็คือดำตรงบินตรงจากเกาหลีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ มาดามเห็นเขาที่ TikTok
เอาเหรอ
เขาไลฟ์สดอยู่ พี เค อยู่ ใช่ไหม We met on TikTok, right? You พี
ใช่ใช่ใช่
เค
แล้วเราก็ดิวเลยเหรอคะ
ครับ
แล้วเราก็ดีลในในไลฟ์เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็บินไปเกาหลี ก็ไปกับผู้จัดก็คือพี่โบนะคะ
อืม
บินไปเกาหลีก็ไปทำทำสัญญา
เออ
แล้วก็ให้ซังมินมาร่วมเล่นด้วย แล้วก็มาค้นหาพระเอกใหม่ก็คือน้องเพชร ที่นี่
ตอนที่ทำ fitting เคมีความเข้ากันของเขาทั้งสองเป็นยังไงบ้างคะ
เคมีเหรอ ต้องดูต้องต้องรอฟังเสียงกรี๊ดอะเคมีดีไหมคะทุกคน เอ ฟ ซี ว่าไง เอฟซี
เอฟซีว่าไงคะ
ไม่กรี๊ดละ เคมี
โอเคค่ะ
เคเคมีประมาณนี้ คือเราไม่ต้องทดสอบอะไรแล้ว
ก็ถือ ก็ถือว่าเสียงตอบรับค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียว
คือตอนนี้ซีรีส์ยังไม่ on air แต่ว่า
ใช่
feedback ของอ่าสาววายกระหึ่มแล้ว
อืม
กระหึ่มแล้วก็มี เอฟ ซี ที่รอดูแล้วก็สนับสนุนเรามาตั้งแต่ต้นเลยค่ะ ตั้งแต่เรา cast เลยเขาช่วยเลือกดินเหนียวด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ
อ่า
เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไงก็ให้ เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาช่วยกันโหวต
ในเนื้อเรื่องจะมีแบบ love ทรง love scene หรือความจิ้นยังไงเพราะแค่
love
แจก moment
นี้เขา
scene
มากน้อยขนาดไหน
ก็จิ้นกันขนาดนี้อะไรเงี้ย
love scene ไม่สามารถตัดออกอากาศทางโทรทัศน์ได้
ค่ะ
จะต้องรอดูuncut เท่านั้น เพราะว่า
ค่ะ
love scene, you wanna talk about love scene?
เอ่อเยอะมาก
ปกติเขาเป็นดาราอยู่ที่เกาหลีด้วยไหมคะ
สนุกเยอะมาก
ก็มีประสบการณ์นิดๆหน่อยๆครับเป็นนายแบบเป็นดารา
อ๋อ
ใช่ครับโรแมนติก
ทีนี้ก็คือมาเป็น
โรแมนติกครับโรแมนติก
ซุปตาเมืองไทยโดยตรงเลย
ก็ตอนนี้คิดว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวซังมินกับเพชรเนี่ยซุปตาแน่นอน แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งชื่อน้องพวงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนนี้ก็ love scene หนักเหมือนกันก็เป็นก็เป็นเอ่อนักแสดงเพิ่มเติมในเรื่องนี้
เอ่อ อันนี้ก็คือ love กับอีกคู่หนึ่งหรือว่าไงคะ
อีกคู่หนึ่งค่ะอีกคู่หนึ่งแต่ว่าวันนี้มาแค่นี้ก่อนเพชรเล่น
อ๋อ ค่ะ
love scene เป็นไงบ้างคะ
มีฉากหนึ่งตะคริวขึ้นครับ
อะไรนะคะ
ตะคริวขึ้นครับ
เอาเหรอคะเพราะว่าตะคริว
เพราะว่าเกิดอาการเกร็ง
เกรงเอาเรื่องจริงจริงเหรอ
เกรงหนักมาก
ใช่ค่ะ
ในฐานะผู้จัดยังไงบ้างดีกว่าเรื่องนี้
จริงๆ รู้สึกดีใจครับ เพราะว่ากระแสตอบรับดี แล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่ต้นเลย เป็นคนช่วยเลือกดินเหนียว
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้มาตลอด จนกระทั่งตอนเนี้ยซีรีส์ถ่ายทำเสร็จแล้ว ก็กำลังรอ on air แล้วครับ
ปิดกล้องแล้ว
ใช่
ค่ะ
มาดามหมูพี่โอรู้คาดหวังยังไงดีกว่ากับซีรีส์เรื่องนี้
ก็จริงๆแล้วพี่อะอยากที่จะให้มีพระเอกเกาหลีเนี่ยมาเป็นคล้ายๆกับตัวเชื่อมวัฒนธรรม เราก็เผยแพร่วัฒนธรรมผ่านซีรีส์เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนทั่วโลกจะได้เห็นวิวสวยๆของประเทศไทย อาหารไทยซอฟต์พาวเวอร์ของไทยรวมถึงอ่าคนไทยหล่อๆหลายๆคนเลยนะคะก็ฝากซีรีส์ซังมินดินเหนียวด้วยนะคะ ช่องเก้าต้นปีหน้าได้ชมแน่นอนค่ะ
ตอนนี้เริ่มมี เอฟ ซี แล้วจะมี meeting ก่อนที่ซีรีส์จะ on air ไหมคะ
ก็คิดว่าอาจจะมีแบบ episode แรกอาจจะนัดอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไงก็เรียนเชิญนะคะ แต่ที่นั่งอาจจะจำกัด แต่ก็ดูกันว่าเราจะเล่นเกมหรือว่าแจกบัตรอะไรยังไงอีกทีหนึ่ง
อ่ะน้องซังมินกับน้องนิดเหนียวใช่ไหมคะฝาก
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี หน่อยได้ไหมคะฝากทุกคนแบบรอดูซีรีส์ของเรานะอะไรอย่างเงี้ย
เซ อย่าลืมดูซีรีส์นะครับ
You say something
อย่าลืม
ฝากอ่าฝากซังมินกับดินเหนียวด้วยนะครับ
ฝากซังมินกับดินเหนียวด้วยนะครับ มีครบทุกรสชาติเลยครับ
ซังมินดินเหนียวค่ะ ช่องเก้าต้นปีนะคะ ขอบคุณค่
ฝากด้วยนะคร
ขอบคุณค่
ะ
ับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ะขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะคะ
ทำนิ่ง